แล้วนั่งปาดอย่างเงี้ยปาบปาบอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเบาวีนาจะอ้วกไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวนี้เราอยู่ในไหนกัน
บอกแล้วไม่ธรรมดา
โอ้ยสุดปัง ปังปังปังปีแล้วมันเป็นอันนี้มันเป็นขอบเหวอะ
ก็นั่นมันคือขอบเหวไง
แล้วพี่เขาก็ขับแรงมาก
อย่างนี้แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่กันที่
วัดพระพุทธบาทสุทาวาส
หรือวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ
จุดเด่นเป็นยังไง
ก็จะเป็นเจดีย์บนเขาที่สวยๆเนาะ แล้วก็ทางขึ้นก็จะสมบุกสมบันนะ
เขาว่ากันว่า 800 เมตร
คือทางเดิน
แต่ 800 เมตรอะไรไม่รู้แล้วก็วัดเนี้ยเป็นสีขาวๆอยู่บนเขา ย้ำว่าบนเขา
เขาอะไรเขาคิชกุฏ
ไม่ใช่คิชกูฏอันนี้เรามาซื้อตั๋วก่อน
เรามาซื้อตั๋วก่อนเพื่อจะนั่งรถขึ้นไป ราคาตั๋ว 90 บาท
ใช่เป็นการบำรุงสถานที่
ก็คือ
20นะ
รวมค่ารถด้วยใช่ไหม
รวมค่ารถด้วย ก่อนขึ้นรถนั้นเรามีกระไดด้วย
ถ้าขึ้นเป็นยังไง
เลิศจ้าจ้อ
เป็นยังไงแม่
เลิศมากค่ะ
แล้วนึกถึงตอนลง
มัน เรารู้สึกเหมือนอยู่สวนสยามเลยค่ะ
ไม่ถ่าย story ไว้
ไม่ไหวแล้วลูก ต้องจับก่อน น้องโอเดี๋ยวออกไป
วีนาคืนไม่ได้ตัวเบา
ไม่เอา
คือแม่จะเอาชีวิตก่อน story ไว้ทีหลัง
ได้รับ feeling เหมือนอยู่สวนสยาม
ป่าลั่นป่า
ล่าส่วนตัวก่อนนะครับ
ไม่ใช่
ขาสั่นแล้วหนึ่ง
ได้อยู่
ไม่มีจ้า โอเค ตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนาะ เป็นยังไงครับ
ขึ้นมาถึงยอดแล้ว ความ roller coaster เมื่อกี้ก็คือ
นึกว่าอยู่สวนสยามทะเลกรุงเทพ
เจ็บคอไปแล้วหนึ่ง
เพราะว่า
กรี๊ด
ทำไมถึงกรี๊ด
มันเหลียวสูงนะลูก
เหลียวสูงแปลว่า
มันเหลียวสูงมากเลยอ่ะ แล้วตอนเนี้ยเราก็กำลังอยู่เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปบนวัดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ
ก็ตอนช่วงนี้ยาว300 เมตร
300 เมตรแล้วก็ไปขึ้นบันไดอีก
เป็นทาง ปกติ 500 เมตร
โอ้ my god
บันไดชันสุด
แล้วเขาก็พูดว่ากระไดนั้นชันมาก ทุกคนตั้งแต่พื้นโลก
พกน้ำมนต์
ยันบนเขา ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ให้พกน้ำไปด้วยเนอะ
เออ
เราก็สงสัยว่า เฮ้ย 800 เมตรอะพกน้ำทำไมวะ
เออเบาๆเพราะวิ่งกิโล
แต่ในความที่ทุกคนพูดและย้ำ
เออ
เราก็ต้องมี
แล้วของมันต้องมีนะ
ของมันต้องมีนะ ก็คือตอนนี้เราเดินมาถึงบันไดที่จะขึ้นไปสู่ยอดเขาแล้ว อีกแค่ 540 เมตร เราก็จะถึง แต่เดี๋ยวก่อน
มันมี
ดูทางสิ
มันมีทั้งหมด 18 จุด
เธอดู
ไปให้ครบพี่เริ่มจากเล็กจุดแรกเลย We are here.
มีศาลาพักด้วยนะประเด็น
แล้วขอให้ดูบันไดค่ะ
โอ้ยเราจะไปพักที่จุดที่ 10
อ่ะแล้วดู step การขึ้นบันไดสิ
ว่าแล้ว
หนึ่งมาตกบันไดแล้วค่ะ
ไปขึ้นเลย
ไกลไหมจ๊ะ
อีกไม่ไกลค่ะ
อีกไม่ไกลค่ะนิดเดียวครึ่งทาง คนหนึงบอกไม่ไกลคนหนึงบอกครึ่งทาง
ใกล้ขิด
ครึ่งทาง
ใกล้สลบ
ใกล้ศาลา
ศาลา
อ๋อคือครึ่งทางอีกถึงศาลาที่สองนี่ทั้งหมดแปด
ศาลาปลายนานะ
อ่ะไป หมายเลข 1 หมายเลข 1
พรฟ้า ปุณณิกา
หวัง
สุนทร
เออ
รัดเหรอ
สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวหายใจก่อน
สาธุ
สาธุหายใจก่อน
ก่อนสาธุหายใจก่อน เป็นยังไงแม่ถึงแล้ว ตีดังๆ เออ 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 มายอ
ถึงแล้วหนึ่ง
ระฆังดังเพราะคนตี
คนไม่ตีก็ไม่ดัง
คนไม่ตีก็ไม่เจ็บขอเชิญท่านผู้แสวงบุญ
ดม
มาดมแอมโมเนียก่อน
หรือว่าจะเป็นยาดมยาลม
ทางวัดนั้นได้มีเตรียมไว้แล้ว
และ
แว่นตากันแดด
เพื่อความงาม
โอ้ยเซียน
โป๊ยเซียน
ตึง สอง สาม เออ วายอ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเจ้า มาแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้อะตอนขึ้นไปขึ้นบันไดไปน่าจะครึ่งชั่วโมง
อ่า
คนที่สวนมาก็บอกว่า อีกนิดเดียวค่ะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ อย่าเชื่อ ใครพูดอะไรอย่าเชื่อ เราต้องเผื่อใจไว้50-50แต่ข้างบนก็คือ ฟิน เลิศ สวย
โชว์ไหม
Amazing Thailand ปังฟาด
โชว์รูปก่อน
แนะนำทุกคนมา
เออ
ฟาดมากแล้วจะมีรูปไปอวดเพื่อนอีกเยอะ
เสี่ยวด้วย
เสี่ยวด้วย
โน่เนี่ยน้องสด
ตามมาค่ะ